สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ใครท้องแก่ที่สุดรุ่นนี้
เรา สุขสำราญ
เดี๋ยวนะคุณยายถามอย่างนี้ก่อนใครหนึ่งเดือนยกมือขึ้น หนึ่งถึงสามเดือนยกมือขึ้นหนึ่งถึงสามยกสูงๆค่ะคุณยายจะได้รู้ว่าไตรมาสแรกอ้าวค่ะสามถึงหกยกมือขึ้น หกขึ้นไปยกมือขึ้นสิคะ โอ้ยจวนแล้วใครแก่สุดใครแปด อ้าวแปดมานั่งสิอ่า โอ้ยดูสิให้ให้หลานเขาดูอะค่ะ คือมานั่งกับคุณยายให้ดูซิว่านี่แปดเดือนนะเธอจวนออกแล้วนะดูคุณแม่นะ นี่โดยปกติคุณแม่คนเนี้ยหุ่นเหมือนนางแบบเลยนะ มาหาคุณยายตั้งแต่ยังไม่แต่งงานจนแต่งงานจนมีลูกนี่ไม่ใช่คนแรก เราปฏิบัติกันมานานแล้วเนี่ยคนเนี้ย แล้วสมัยตอนที่มายังไม่มีลูกนะลูกเหมือนนางแบบอะ เพื่อเพื่อให้หลานๆเห็นว่าแม่ต้องเสียสละเอาเรื่องร่างกายก่อนแขนออกมาอย่างนี้ท้องออกมาอย่างนี้เสียดายหุ่นเดิมไหมลูก
ไม่เสียดายค่ะ
อืม
คุ้ม
ทำไมเราถึงยอม
จริงๆตอนแรกก่อนจะมีลูกเนี่ยไม่ได้เป็นคนไม่ใช่คนที่อยากมีลูกมากแต่สามีอยาก ก็เป็นคนที่แบบชอบทำงานอ่ะโหแล้วชอบปีนเขาไปอะไรที่ผจญภัยชอบหมด ก็พอท้อง เอออยู่นั่นเลยลูกค่ะ
เออเออจ้าจ้าจ้าอ่ามาเลยค่ะมาเขาอยากมีส่วนร่วมอ่ะอ่าลูกคนโตเอาคุณพ่ออุ้มมาค่ะคุณพ่อมาเดี๋ยวด้วยอ่ามาอ่าคุณแม่กระเถิบให้คุณพ่อนั่งลูกจะสื่อสารแม่พูดใช่ไหม
ค่ะ
ฉันพูดด้วยไงอย่างนั้นก็แม่ฉันน่ะแต่ตอนนี้เนี่ยแล้วแม่อยู่ไหนมันไปแล้วมันไม่อยากเจอแม่แล้วมันคนละเรื่องแล้วนะคะอ้าวคุณพ่อมา อ่าลูกมานั่งด้วยอ่าจ้ะ
ทุกทุกคุณยายยังคะทุกคุณยายค่ะ
อืม ธรรมะสวัสดีค่ะ
ทุกคุณยายหน่อยสิคะ
อ่าจ้ะอ่าละลูกอ่าอ่าอ่าได้เรียกแล้ว
ทุกค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะทีนี้ก็พอพอท้องปั๊บเนี่ย
แล้วยังไงต่อ
ตอนท้องก็มีความ เจ็บทางร่างกายเนี่ยมากพอสมควรโอเคปวดท้องแบบปวดหลังบ้าง น้ำหนักขึ้นมายี่สิบกว่ากิโลค่ะ
อืม
<laughs> ก็เยอะมากปกติคุณหมอก็ให้ขึ้นสิบกว่าคนนี้เนื่องจากลูกตัวเล็กมากค่ะอุลตราซาวด์มาว่าตัวเล็กคุณหมอบอกทานเลย ก็ขึ้นมายี่สิบกว่ากิโล ก็ตัวใหญ่มากค่ะ <laughs> แล้วก็
อืม
แต่ก็ไม่ไม่เสียใจค่ะพอคลอดเนี่ย วันที่คลอดเขาอะ เป็นความรู้สึกซึ่ง ถ้ามีคนอื่นมาบอกว่าเราจะรู้สึกอย่างนี้ก่อนหน้านั้นจะไม่เชื่อ
อืม
เพราะเป็นคนที่ มีชีวิตแบบค่อนข้างชอบตื่นเต้นมีแคเรียอย่างเงี้ยนะคะวันที่คลอดครับปั๊บทุกอย่างความสำคัญในชีวิตเปลี่ยนหมดเลย
อืม
ยกมาที่คนนี้หมดเลยให้ทำอะไรให้ก็ได้
อืม
ให้เสียสละอะไรให้ก็ได้ ทำทำให้เขาได้หมดก็ไม่เคยเสียใจค่ะว่าต้องผ่านทั้งหมดนี้มาเพราะว่า
อืม
ดีใจมากที่มีเขาแล้วก็ถ้าไม่มีลูกเนี่ยจะเสียใจ
โอ้โห
เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ
อ่าน่ารักมากเลยนะคะเด็กๆทำอะไรให้เธอก็ได้แม่เธอพูดอย่างนี้หรือเปล่า เพราะเธอไม่เคยถามหรือเปล่า เธอไม่เคยถามหรือเปล่าว่าวันที่เห็นหน้าหนูวันแรกแม่รู้สึกอย่างไรแต่แม่คนนี้พูดแล้ว ว่าทันทีที่เห็นเนี่ย หนุ่มน้อยคนนี้วันแรก เอาทุกอย่างแลกให้ได้เลย เห็นไหมคะเราไม่เคยถามหรือเปล่ากลับไปถามนะลูกกลับไปถามนะคะเอากับคนนี้เป็นยังไงคะคุณพ่อคะเล่าหน่อย กับลูกคนนี้เป็นยังไง
คนคนที่สองใช่ไหมคะ
อ่าคนที่สองอ่ะมีลูกคนแรกเป็นยังไง
ก็ตื่นเต้น
เพราะคุณพ่ออยากมี
ตื่นเต้น ครับ ก็ เอ่อรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะครับว่า ผู้หญิงเนี่ย รู้สึกเสียสละพอมาก
อืม
แล้วเราก็บอกว่าพอถึงเก้าเดือนพอพอพอคลอดออกมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเป็นเราเนี่ย เราคงทนไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ายิ่งช่วงช่วงเดือนสุดท้ายของของการคลอดนี่รู้สึก
เดี๋ยวก่อน
รู้สึกแบบเขาจะนอนลำบากแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยฮะหายใจลำบากเราก็เลยรู้สึกว่า
มันหนัก อืม
เป็นผู้ชายอาจจะโชคดีกว่า <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องอุ้มครรภ์แต่ว่า ด้วยความผูกพันและอยู่อยู่มาตลอดเนี่ยรู้สึกว่าคุณแม่เสียสละมาก
คุณแม่เสียสละมาก
ครับ
การที่เราได้มีโอกาสเห็นเห็นผู้หญิงที่เรารักรักลูกเรามากเนี่ยคุณพ่อรู้สึกยังไงคะ การที่เราได้เห็นผู้หญิงที่เรารักแล้วรักลูกเรามากเลยเนี่ย คุณยายถามนิดนึงคุณพ่อรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึก รู้สึกดีฮะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่บางที จะบอกว่าพ่อเนี่ยอาจจะเสียสละน้อยกว่าแม่ด้วยซ้ำไป
อืมอืม
เพราะ เพราะเพราะรู้สึกเลยทันทีว่าเอ่อเวลามีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับลูกเนี่ยแม่จะลุกขึ้นไปก่อนเลยทันที แบบ respond รู้สึกว่าเร็วมากพุ่งเลยพุ่งพุ่งไปหาลูกทันทีบางทีพ่อยังสลืมสลืออยู่นิดนึงแต่ว่าก็ลุกขึ้นไปเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่แม่นี่สัญชาตญาณนี่แบบโอ้โห
อืม พุ่งเลย พุ่งไปเลย
เราก็รู้สึกทึ่งทึ่งในสัญชาตญาณด้วยขนาดแบบมีมีน้องคนที่สอง
อืม
อ่าลุกเดินลำบากแต่ว่าพอได้ยินเสียงลูกอยู่ข้างข้างห้องนิดเดียวเรายังไม่ได้ยินเสียงเลยนะฮะแต่แม่ได้ยินเสียงแล้ว
อืม
อันนี้เป็นสัญชาตญาณอันหนึ่งที่ ที่ค่อนข้างจะ แปะ
เขาบอกว่าจริงเลยเวลาลูกที่คลอดอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะนอนเด็กนอนเป็นตับเลย
รู้สึก
แต่แม่เนี่ยจะรู้เลยว่าเสียงไหนลูกฉัน มีคุณหมอที่มาเป็นที่ปรึกษาเราเป็นฝรั่งด้วยหมอแอนนะเป็นที่ปรึกษาบ้านสายสัมพันธ์คลอดลูกเองมาอยู่เมืองไทยเสียสละมากเลยคนนี้บอกว่าคุณยายมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยเราจะแยกเสียงแยกกลิ่นแยกทุกอย่างที่ออกมาได้โดยที่เป็นอัตโนมัติว่านี่คือลูกเราเพราะฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์อันนี้มันเป็นธรรมชาติให้มาทีนี้ถามอีกนิดนึง ตั้งแต่เรา เห็นว่า เรามีลูกแล้วจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ลำบากมา รักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นไหมเมื่อเขามีลูก กับเรา
จริงๆรักก็รักอยู่แล้วแต่ว่าใช้คำว่า ถ้าถ้าถ้าพูดแบบเหนือขึ้นไปก็คือเทิดทูน คำว่าเทิดทูนนี้อาจจะแอดไมร์อะไรบางอย่างที่
อืม
ที่แบบให้มัน อย่างเราเราคงทำไม่ได้เรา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 คิดว่าอย่างนั้นมากกว่า
น่ารักมากเลยยิ่งกว่ารักอีกนะคะเทิดทูนเลยนะคะ ขอบคุณหัวใจของคุณพ่อที่เทิดทูนคุณแม่ ทุกคนเลยค่ะเพราะคุณยายเชื่อว่าสิ่งนี้ต่างหากที่จะทำให้ครอบครัว มีสันติสุขที่สุดคือการเคารพหัวใจของกันและกันยิ่งถ้าเห็นว่าหัวใจของคนที่เรารักเนี่ยมันต้องแบกภาระโดยเฉพาะความอึดอัดความไม่สบายความอะไรเพื่อสิ่งที่เราเรารักได้เนี่ยมันยกระดับความรักขึ้นเป็นการยกย่องและเทิดทูนขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากเลยอ้าวมาคุณยายจับหลานหน่อย คนนี้วนกันอยู่เรื่อยค่ะเขาก็ลูกหลานมาใส่บาตรมากันอยู่บ่อยๆนี่ถ้าเผื่อวันที่สิบสองเนี่ยนะคะไม่คลอดซะก่อนนะวันที่สิบสองก็มาอีกครอบครัวนี้คุณแม่จะมามาปฏิบัติมาทำบุญมาอยู่เนืองนิดแล้วเราก็จะแอบดูหลานๆไปตลอดชีวิตของเรานั่นแหละค่ะว่าหลานเราได้อะไรบ้างในการมีชีวิตที่แม่เขาลงทุนขนาดนี้แล้วยินดีที่ได้รู้จักคุณพ่อนะคะขอบคุณค่ะ ค่อยๆเดินนะลูกค่ะอันนี้ก็เป็นโอกาสที่นี้คุณยายอยากให้พวกเราฟังเด็กบ้าง ก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องทุนของชีวิตคือจิตไม่ขุ่นมัวเพื่อให้เราได้เห็นว่าเด็กโตแล้วเขารู้สึกกับแม่อย่างไร ช่วยกรุณานะคะคนดีคนไหนอยากคุยถึงแม่ลุกขึ้นมาเลยลูก คนไหนอยากพูดถึงแม่ เห็นแล้วอยากพูดถึงแม่ลุกขึ้นมาเลยค่ะอ้ามามามาดูหน่อยนะคะเราเราฟังเด็กหนุ่มนิดนึงนะคะเพื่อเพื่อให้เราเดี๋ยวเราจะได้คุยกันแชร์กันให้โอกาสเขานิดนึงเพื่อฟังเขาบ้างเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะคิดเอาเองว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้อ้าวไม่ใช่ยงยุทธนี่ลูกคนดี กรเกษมอ่ะกรเกษมนั่งพูดให้คุณยายฟัง บอกรักแม่ให้เราฟังหน่อยรักแม่ยังไงนั่งเลยลูก
ก็เป็นเป็นพระอรหันต์ของผมนะครับเป็นฮีโร่เลยครับ
โอ
เป็นผู้ที่แบ้บคอยช่วยอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สาธุสิสาธุยา
ใช่
แม่เป็นพระอรหันต์ของผมเนี่ยคุณยายไม่ค่อยเจอหรอกนะที่จะมีใครพูดคุณยายฟัง เป็นพระอรหันต์ของผม คุณแม่ ฟังแล้วชื่นใจไหมคะคุณพ่อ เด็กหนุ่มคนนี้อายุเท่าไหร่
สิบหกปีครับ
สิบหกอยู่โรงเรียนอะไร
เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ
เราสาธุให้กับเด็กหนุ่มที่เห็นว่าแม่เป็นพระอรหันต์ซึ่งไม่เคยได้ยินนะ ทำงานเด็กมาก็เยอะแล้วนะความจริงนะมันได้ยินโดยในตำรานะแต่ไอ้จริงๆนะไม่เคยนะคะอ่ะสาธุให้หนูหน่อยอยากพูดอะไรอีกไหมถึงพ่อ
ก็พ่อก็เช่นกันครับเป็นผู้หนึ่งที่ ก็คอยช่วยเหลือแล้วก็ทุ่มเทกับผมมาแล้วก็ปลูกฝังสิ่งดีๆให้แก่ผมจนมาได้ดีถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากสาธุให้เพื่อนหน่อยลูก คุณยายขอผู้หญิงคนหนึ่งวัยรุ่น มาเลยค่ะ จะเปรียบว่าแม่เหมือนอะไรลูกมาเลยอ้าวมา เดี๋ยวเราจะภาวนาแล้วนะคะได้เวลานัดกับหลานๆแล้วสิบโมงครึ่งฟังอีกคนหนึ่งลูก เปรียบแม่เหมือนอะไรจ๊ะ
แม่เหรอคะ
<laughs>
แม่ แม่ก็เป็นคนหนึ่ง ในชีวิตที่ ตื่นมาก็เจอ จริงๆแล้วการมาที่นี่เนี่ย เพื่อแม่ เพราะว่า แม่เขาชอบ แม่เขาชอบเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ แล้วก็ แม่เขาชอบคุณยาย
มันขนาดแม่เหรอคะแต่มันก็ร้องไห้นะเวลาพูดถึงแม่ เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าไอ้พวกนี้นี่มันไม่รักแม่นี่ดูสิคุณยายก็เห็นเลยแม่ชอบอะไรฉันก็ไปชอบชอบก็ได้ตอนนี้ฉันยังไม่ชอบคุณยายไม่เป็นไรคุณยายก็ดุเบิร์ดกะโหลกไม่เป็นไรแต่แม่ชอบไงนะอ่าอ่าอีกทีอีกทีฟังหน่อย
คือว่าวันแรกที่รู้ว่าจะมาที่นี่ อย่างแรกโทรหาแม่ บอกว่าแม่หนูได้มาที่นี่นะ แม่ก็บอกว่า แม่อยากมา แม่บอกว่าทำตัวให้ดีนะ ทุกครั้งที่พูดถึงแม่จะเป็นอย่างนี้
ก็รักแม่ก็รักแม่นะจ๊ะ
อันที่จริง ตั้งแต่เด็กจนโตหยกไม่ค่อยห่างแม่ เพราะว่าปีนี้เพิ่งเข้ามาเรียนกรุงเทพปีแรก
หนู ถ้าหนูจะทำชั่วสักอย่างหนึ่ง แล้วหนูนึกถึงผู้หญิงที่หนูกำลังเรียกว่าแม่ หนูหยุดมันได้ไหมลูก
หยุดค่ะ
อืม ถ้าอย่างนี้แม่อยู่ในใจแล้วค่ะถึงจะห่างแม่ก็แม่อยู่ในใจคือถ้าเผื่อว่าเรารู้สึกได้ว่าแม่ไม่ได้อยู่กับเราแม่ห่างเราแต่ถ้าเผื่อเมื่อใดที่หนูนึกถึงแม่แล้วหนูจะไม่ชั่วเลยคุณยายว่าแม่อยู่ใกล้ใจหนูมากเลยนะ กลับไปรักแม่โดยการดูแลชีวิตของเราอย่าให้ชั่วเลยนะลูก อ้าวสาธุให้เพื่อนหน่อยรักแม่โดยการมีชีวิตที่ไม่ชั่วเลยเนี่ยคุณยายเคารพมากที่สุดเลยเอาค่ะจากนี้ไปหลานๆเอานะคะ ดังดอกไม้บานลูกคราวนี้เด็กๆเด็กๆคนดีอาจจะพูดได้ทั้งหมดไม่ทั่วถึงแต่เราจะมีเวทีพูดกันอีกเราจะภาวนากับหลานๆโดยเฉพาะหลานๆที่เกิดมาแล้วคนไหนตัวเล็กๆเกิดมาแล้วยืนขึ้นสิลูก ใครเป็นเด็กตัวเล็กอ้าวมาเลยมาข้างหน้าคุณยายมานั่งตรงนี้เลยน้องพายนั่งตรงนี้เอาน้องๆมาด้วยพายจะเห็น เห็นไหมคะน้องสี่น้องสี่นั่งข้างหน้าพี่พายนั่งเลยค่ะเอามาเลยค่ะมาแล้วคนดีอ่ามามาชาเอมคุณพ่อขาคุณพ่ออุ้มมาด้วยมาใกล้ๆตรงนี้คุณยายจะช่วยนะคะ วันนี้เราจะมีเพลงดั่งดอกไม้บานหนุ่มสามคนนั้นอยากมาใกล้คุณยายไหม หนุ่มสามคนอยากมาใกล้คุณยายหรือเปล่าอืม นี่แหละค่ะตรงนี้เลยค่ะเข้ามาตรงนี้กันเลย อ่าแม่แอมมาตรงนี้เลยลูกคุณยายอยากให้เห็นว่างานของพวกเราเนี่ยนะคะเป็นโอกาสมากเลยที่เรามีเด็กตั้งแต่ตอนนี้นะคะอยู่ในท้องตั้งแต่หนึ่งเดือน อยู่ในท้องจนถึงแปดเดือน แล้วก็ออกมาวันนี้ใครแก่ที่สุดเนี่ย ใครอายุมากที่สุดคะใครห้าสิบขึ้นยกมือสิห้าสิบขึ้นยกมือ เอาค่ะห้าสิบเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ใครเกินห้าสิบสี่คุณยายคุณย่าอายุเท่าไหร่คะ หกสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบเท่าไหร่ ค่ะเท่าไหร่คะ ใครหกสิบขึ้นยกมือใครอายุหกสิบขึ้นยกมือคะ หกสิบ คุณยายขำกิ้งเลยชะเอมออกมายังไม่ถึงหกปีเลยหกสิบแล้วนะค่ะเอาละค่ะเราจะเอามือมาโอบกอดตัวเองไว้ทุกคนลองดูนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะเราจะภาวนาแต่คราวนี้พอลูกโตแล้วเนี่ยการภาวนามันเปลี่ยน มันจะมีลักษณะที่เห็นว่าเด็กต้องเคลื่อนไหวนะคะกระดูกสันหลังตั้งตรงเอามือมากอดตัวเองหายใจเข้าอย่างอ่อนโยนเข้ามาเลยลูกหลานรักเข้ามานั่งได้เลยกระดูกสันหลังตรงปล่อยไหล่สบายคนดีหัวคิ้วไม่ขมวด แล้วยกโหนกแก้มขึ้นเล็กน้อย ถึงเวลา สิบโมงสามสิบนาทีเราภาวนากับน้องๆก่อนคนดีนั่งตรงนั้นเลยได้ลูกตรงนั้นก็ได้ค่ะ คุณยายเห็นว่าหนูมีความสุขตรงไหนเอาตรงนั้นเอามือกอดตัวเองไว้อย่างอ่อนโยนลูกคุณแม่ดันกระดูกสันหลังขึ้นมาคุณพ่อค่ะตอนนี้มันจะเหมือนแรงดึงแรงดันนะจริงๆแล้วไม่ใช่กอดอย่างนี้แบบดันตัวเองขึ้นมาอย่างนี้ค่ะมันจะออกกำลังกายค่ะหายใจออกแบ่งปันความรักและความกรุณาออกมาให้กับคนทุกคนเอามือให้ตกลงไปข้างล่างหายใจเข้าดึงกระดูกสันหลังค่ะคราวนี้ท่าโยคะเดี๋ยวเราจะได้ฝึกโยคะ ดังดอกไม้บานรู้ตื่นและเบิกบาน หนักแน่นเหมือนภูผาใหญ่ อารมณ์ใดมากระทบไม่หวั่นไหววัยรุ่นของคุณยายกระทบแล้วไม่กระเทือนจึงไม่กระแทกลดมือลงเมื่อใดก็ตามที่เธอกระทบแล้วไม่กระเทือนเธอจึงเยือกเย็นได้ดังสายน้ำไขว้มือของเรา ไขว้มือเลยนะคะคุณแม่แล้วดึงกระดูกสันหลังอีกทีนึงค่ะ เหมือนโอบกอดโลกใบนี้ไว้อย่างอ่อนโยนและผ่อนคลายนะคะคราวนี้เราปล่อยเพลงนี้ก่อนเพลงนี้เนี่ยพ่อธเนศนะคะให้ เด็กๆจากคลองเตยร้องเนาะอ๋อเดี๋ยวนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยพายออกเสียงได้แรกๆก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอืมเราจะภาวนาด้วยกันเด็กๆอย่างนี้นะคะคุณแม่ไม่ต้องจับมือ คุณแม่ทำ คุณแม่ทำโดยไม่ต้องจับมือเลยให้เห็นเลยค่ะมือของหลานจะไปเอง สายน้ำของเขาเนี่ยน่ารักมากเลยแล้วมันจะเปลี่ยนไปตามมือของเขาเลยค่ะเราไม่ต้องจับมือเด็กให้เชื่อคุณยายทำกับเขามาเยอะแล้ว ให้เราบอกลูกว่าแม่จะออกกำลังกายนะหนูออกกำลังกายกับแม่โอบกอดตัวเอง รัก ชีวิตที่แม่ให้มาลูก และแบ่งปันความรักของเราให้กับคนทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเรา หายใจเข้าลึกๆขอให้เธอรู้ตื่นและเบิกบานมีโพธิจิตอยู่ในใจ หนักแน่นเหมือนภูผาใหญ่ อารมณ์ใดมากระทบไม่กระเทือนจึงเยือกเย็นได้ดังสายน้ำ และหายใจออกค่ะ ให้สังเกตลูกเรานะน่ารักมากเลยเวลาใส่อีกทีสิคะ จดจ่อจิตไว้กับลมหายใจเข้าที่อ่อนโยน อย่าบังคับลมหายใจยาวก็ได้สั้นก็ได้ค่ะคุณพ่อแต่ให้รู้สึกได้ว่าขณะนี้เราออกกำลังกายคือกายเคลื่อนไหว แต่ใจกลับตั้งมั่น กระทบจะไม่กระเทือนเราจึงเยือกเย็นได้ในปัจจุบันขณะ แล้วเราคืนลมหายใจออกสบายๆสังเกตหลานไหมคะ หลานนะคะ ดังสายน้ำอย่างนี้ก็มี อย่างนี้ก็มีน่ารักมากเลย เราจะเห็นว่าเมื่อเรากลับสู่ปัจจุบันขณะเด็กๆลมหายใจเป็นสะพานเชื่อมกายกับใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน คุณแม่คะคุณแม่อยู่ที่นี่ กายอยู่ที่นี่ ถ้าใจรู้ตื่นและเบิกบานที่นี่และเดี๋ยวนี้ชีวิตของคุณแม่มีดุลยภาพเลยค่ะกายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วมีอิทธิพลต่อลูกมากเลย อีกทีสิคะหายใจเข้ อย่างอ่อนโยน
หายใจเข้า ลมหายใจ ออก
เรายกกระดูกสันหลังขึ้นลมหายใจของเราก็ลึกขึ้น ภาวะแห่งความรู้ตื่นและเบิกบานที่นี่และเดี๋ยวนี้ น่ารักมากเลยค่ะ คราวนี้เราร้องพร้อมกันนะ นะหนุ่มๆ เราลองฝึกร้องพร้อมกันเด็กๆจะเริ่มออกเสียงกับเราด้วยค่ะพร้อมกันเลยลูก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ดังดอกไม้บานขอให้เด็กๆเป็นดอกไม้บานในแผ่นดินนี้ ล่องแก้ว ดังสายน้ำช่ำเย็น โอ้ยน่ารักจริงๆทุกวัยเลยนะคะออกมาเป็นไอ้ตัวเล็กจะเป็นอย่างนี้ค่ะยกมือขึ้นสองมือเลยค่ะเราจะเขย่ามือให้กับเด็กน้อยของเราทุกคนเลยนะคะทั้งที่ยังไม่ได้ออกมาจากท้องคุณแม่แล้วก็เด็กๆที่ออกมาแล้วรวมทั้งวัยรุ่นที่เป็นหลานรักของคุณยายนะ โอ้ย ฉันไม่ได้แกล้งพูดนะพูดจริงหลานรักของคุณยายอย่างน้อยเธอจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไม่ฆ่าเธอแหละไม่ว่าเธอจะกลับมาบอกว่าเธอสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ น่ารักมากเลย เห็นเด็กๆแล้วน่ารักไหมคะ เราจะบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เข้าไปเรื่อยๆนะคะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ